สรุปพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พ.ศ. 2546 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ห้ามเด็กกระทำดังต่อไปนี้นะครับ ซื้อ เสพ เข้าไปในสถานที่จำหน่ายบุหรี่ สุรา ฝ่าฝืนให้ว่ากล่าวตักเตือน ทำทันบน ทำงานบริการสังคม โดยวางข้อกำหนดให้กับผู้ปกครองต้องปฏิบัติ ก็คือทำทันบนผู้ปกครองได้ ให้ผู้ปกครองวางเงินประกันไว้นะครับ แล้วก็ห้ามบุคคลใดๆก็ตาม กระทำต่อเด็กดังนี้ 1. ห้ามทารุณกรรมต่อร่างกายและจิตใจ 2. ห้ามจงใจไม่ให้สิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิต 3. ห้ามบังคับหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร 4. ห้ามโฆษณาเพื่อรับเด็กหรือยกเด็กให้คนอื่น 5. ห้ามบังคับส่งเสริมให้เด็กไปเป็นขอทาน เด็กเร่ร่อน หรือใช้เด็กเป็นเครื่องมืออันแสวงหาประโยชน์ 6. ห้ามใช้ให้เด็กทำงานหรือกระทำการอันเป็นอันตราย 7. ห้ามบังคับให้เล่นกีฬาหรือกระทำการเพื่อผลประโยชน์ 8. ห้ามใช้หรือยินยอมให้เด็กเล่นการพนันหรือไปสถานที่ค้าประเวณี 9. ห้ามบังคับส่งเสริมให้เด็กแสดงหรือกระทำการอันเป็นลักษณะลามกอนาจาร และ 10. ห้ามจำหน่ายแลกเปลี่ยนสุราหรือบุหรี่แก่เด็กนะครับ